กับวิธีเดียวกับที่เราใช้กับหอมแดงนะครับต้องมี demand เข้ามาต้องเปิดตลาดใหม่เข้ามาว่าได้ได้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบบาทนี่เอานะ กิโลละประมาณไม่ถึงสิบบาทเราเป็นปีที่แล้วก็สิบห้าบาทนะครับ
พี่เนถือหน่อยพี่เนถือหน่อย
ฤดูต่อไปเนี่ยเราจะพยายามทำให้ถึง เท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่ให้ถือโชว์
ยี่สิบบาทครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของ การบริหารจัดการน้ำทั้งระบบนะครับเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะครับเรื่องของงบประมาณระยะยาวที่บอกต้องเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ลงทุนหมื่นหมื่นกว่าล้านก็ต้องให้จบนะครับว่าจะทำยังไงแล้วตัวชี้วัดให้ชัดเจนระยะสั้นเก้าร้อยห้าสิบล้านก็แน่นอนทำได้เลยก็บริหารจัดการกันไปก็ขอขอบคุณทั้งทุกภาคส่วน ที่ทำให้ปัญหาในปีที่ผ่านมามันไม่มี ผมเองผมก็จะไม่ละเลยผมก็จะเข้าไปที่ชุมชนไปดูการบริหารจัดการน้ำเรียลไทม์จริงๆด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องของไม่ท่วมไม่แล้งเนี่ย จังหวัด อีสานตอนใต้เราพึ่งเกษตรกรรมค่อนข้างจะเยอะ นะครับถ้าเกิดต้นน้ำดีหมายความว่าเริ่มต้นจากเป็นบริหารจัดการน้ำที่ดีนะครับพืชผลเราก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ